อ๋อเอาอีกแล้ว มานมาน ถือแต่กระแตเนาะพ่อเนาะ ว้าว ใส่หนูถือกระแตเด้อมันนี่ อืมโธ่ เอาได้แล้ว ว้าว สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ อากาศก็ดีแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะอากาศก็แดด ข้างหลังนี่ก็เป็นเตาถ่านพี่น้องมีควาย ทงไฮ่ทงนาบรรยากาศดีแต่เช้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อมือนี่สิไปใช้พ่อมือนี่
ใส่หนูเอาพยายามกลับ
ฮะหันหน้ามาเนี่ย
พยายามกลับ
พยายามกลับ
เออ
กลับใส่หนูหันบ่
กลับใส่หนู
เออ
ใส่หนูใส่กระแต
เออเออ มือนี้ใส่ไว้แต่ว่านนี่เนาะ
ใส่แต่ว่านี่โอ้ย
เออ
เออ
กะว่าสิมานอยู่บ่มือนี้
บ่เหลือเลยแหละมื้อนี้ มันอยู่มันคู่มือ
เออ เหยื่อที่เขาใส่นี่เป็นเหยื่อแบบใด
เมื่อเมื่อยางหมากยาง
มีมีอยู่บ่ใส่เบิ่งเอามาให้เพิ่นเบิ่งดู เป็นหมักย่างหยัง ย่างพะลาบ่
ยางพารานี่
เออใส่เบิ่ง
หนูกระแตกินนี่ คันมีหนูมีกระแตกินนี่บ่
อ๋อมันเป็นแนวนี้เนาะเออ
เบิด
ใส่นี่แม่นม้านโลดแม่นบ่พอ
ใส่นี่ มัน
อ่า
มีหนูกระแตอยู่ตรงใดหรือแม่นเบิดโลดนี่ใส่หมากนี่หมากยางพารานี่
เออ หนูกระแตก็ห่อกินเบิดเนาะ
เออ
สูตรนี้ยังบ่มีไผเคยเฮ็ดพี่น้อง
นี่ตัวนี้
มื้อนี้ก็ไปรอลุ้นนำกันเนาะ ว่าสิมานหรือบ่มานก็ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่ไม้แล้วเนาะ กำลังสิเข้าไปยาม เบิ่งหลังทำอิฐเออเข้าไปเลยพอ เฮาสิถ่ายอยู่นี่ เป็นได้เพราะหลังทำอิฐ ยังบ่มีแววยังบ่กินเหยื่อบ่ อ๋อหลังนี่ก็ยังคือเก่า
ยางหรือวะ
อืมเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วไปเบิ่งหลังต่อไปเลย นั่นเลย อ๋อ เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาโท ยังนี่พอกระแตบ่ โอ้โท มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อืม โอ้โธ่หำบักใหญ่หลังละยามมาสองสามหลังพี่น้อง หลังนี้ก็ถือว่าหมานเลย รอลุ้นน้ำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้จักแต้มมื้อนี้ บ่กินเหยื่อเนาะง่ายเนาะพอเนาะ หลังนี้ง่ายบนไม้ เปลี่ยนเหยื่อใหม่พี่น้อง หลายมือเลย หมดก็มาจื้อมาตอมเลยพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้อัน กระหอกกระแตนี่หรือว่าหนูมันก็สิบ่มากิน เราก็สิเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อใหม่ จั่งใด อ้าเอาอีกแล้ว อ้าโธ่ ใจอีกแล้วอันนี้ เหยื่อบ่พอ
อืม แม่นบ่
อืมเปลี่ยนเปลี่ยน ยุงหกขนาดพี่น้องนะ มิมพี่น้องมิมมิมมิม โอ้ แกไปบ่ ดึงเหยื่อไปกินบ่ดึงเนาะ อย่ามันเหยียบนะพ่อ โอ้ย อืม ใช่อยู่เทิงบ่ฮะ เกือบตกคอนเนาะโอ้ พลาดเลยหลังนี่
ดึงไปโบราณ
อืม
ตาย
อ๋อมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว อืม อ๋อโทรหำบักใหญ่เนาะหมดจื้อมัน ใช่ใช่โอ้ โอ้ยตัวงาม ปลาโถ อืม ปลาโถ งามดีเนาะ
ลันนี่ลัน ไป
อืม อืมยังคือเก่าหลังนี่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ไม่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ๋อโธ่ วิทย์หน่อยเดียวเนาะ อืม
สองลัง
ลันเป่าพี่น้องลันเป่า โอ้ย ยุ่งงามเลยนี่แนว ทั้งเทิงเป็นยุ่ง
ไปเขาเบิ่งอยู่ค้อนสูง
หนทางมันกินเนาะจนแป้นตรงนี้ผมเที่ยวในเหงาใหม่นี่ อืมเอา
สิได้
มิมพี่น้องมิมมิมมิม สองห้างเลยมือนี่พอนะ เอ๊ะ อืม เล่นวะนี่นะ เออก็เล่น คล้ายคือกระแตเนาะ แต่ว่าตัวน้อยตัวนี้ เขาห้องก็เล่น
ตัวน้อยตัวนี้เนาะ
อืม
ตัวใหญ่
เหลืออีกสองหลังสุดท้ายไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง ยังสิมานอีกหรือเปล่า โอ้ เหลืออีกหลังสุดท้ายบ้านนี้ เป็นได้หลังสุดท้ายบ้างลูก ได้ลุ้นอยู่บ่
เอาเฉย
ไม่ขอนแหละแม่นตกขอนหรอบ่ พูนขอนอยู่เทิงตัวเทิง ทั้งหนาเจ้าผู้ อ๋อสุดท้ายยังอยู่เนาะบ่ลัน เบิดเลยหลังนี่ หลังสุดท้ายแล้ววันนี้ผลงานมือนี้เนาะ เป็นยังไงพอได้จักโต จักโตเลยสาม
เออ
โอ้กล่องกันสี่
ห้า
ห้า หก
หก เจ็ดตัว
เจ็ดโตหน่อย ผลงานมือนี้เป็นยังไงถือว่าหมานบ่พอ
มันมือ
หมานเนาะ
มันคู่มือ ทุกอย่าง
สูตรนี้เนาะพี่น้องมึงหมากยางพาราเนาะ มีแต่กระแตล้วนๆบ่มีหนูจักโตว่าสิใช้เอาหนูผัดถือกระแต
ย่าง ย่าง ครบใส่แกะเอานี่
อืม เสียบใส่เนาะเนาะ
ใส่ใส่นี่
ถือว่าผ่าน อืมมันสิเป็นขาวๆบ่ทางในนะ
นี่ ขาวนี่
อ๋อเสียบใส่เนาะ ก็ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้า